สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพาพี่ๆนะครับทำในส่วนของการ calibrate switch นะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับ ก็ในการ calibrate switch นะครับเราจะทำตอนไหนนะครับ ก็คือในขั้นตอนการ active leveling นะครับในการสับคันโยกนะครับของระหว่างตัวหัว print head นะครับกับตัว ร่องสับนะครับ มันสับไม่โดนนะครับ หรือว่าสับเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เราก็จะมาทำในส่วนของการ calibrate switch ในส่วนนี้นะครับ ขั้นตอนการทำนะครับก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับทำได้ตามนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับมาที่ตั้งค่า setting นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของตัว maintenance นะครับเราก็เลือกในส่วนของคำสั่งที่ชื่อว่า print head นะครับ ใน print head นะครับก็จะมีอยู่ว่าอ่า calibrate lift switch นะครับ แล้วกดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ start calibration นะครับ ในขั้นตอนนะครับมันก็จะบอกว่าให้เรานะครับทำการลากตัว ชุด print head นะครับมาไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็สับคันโยกนะครับมาไว้ด้านหน้านะครับปุ๊บพอเราทำการสับเสร็จแล้วเรากด confirm นะครับ จากนั้นนะครับตัว หน้าจอนะครับจะบอกว่าให้เราทำการ ย้ายตัว print head นะครับ แล้วก็เอาตัวขาสับคันโยกนะครับ ไปอยู่ในร่องไกด์ ของตัว calibrate switch นะครับ เป็นการเซตนะครับว่าให้จำจุดนี้นะ แล้วเราทำการ confirm ครับ จากนั้นนะครับตัว ชุด print head นะครับ ก็จะกลับไปที่จุด เดิมนะครับ แล้วก็วิ่งกลับมา สับที่หัวที่เราเซตไว้นะครับ ก็คือตรงนี้จุด calibrate switch นะครับ ชุดหัวนะครับจากข้างหลังนะครับ มันสับมาข้างหน้านะครับ ยกขึ้นปกตินะครับ ตอนนี้เป็นอยู่ที่หัวหนึ่งแล้ว แต่ว่าในกรณีถ้าเครื่องนะครับมันสับแล้วไม่ยกนะครับ หรือว่าสับไม่โดนนะครับ ก็ให้เราทำการทำอีกครั้งนะครับ แต่ว่าถ้า มันสับโอเคแล้วสับมาเป็นหัวที่หนึ่งได้แล้วเราก็กด confirm ครับ แล้วกดต่อไปนะครับ มันก็จะสับเป็นที่หัวสองเหมือนเดิม แล้วก็วิ่งกลับไปที่จุด set zero นะครับ ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของขั้นตอนการ calibrate switch นะครับ